สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปตอนนี้เป็น EP 102 ครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวมาแล้วก็จะ พามาดูการสีข้าวนะครับ วันนี้ก็จะทำการสีข้าวกล้องกับข้าวขาวนะครับโดยเครื่องสีข้าวของอาจารย์วีระชัยครับ เครื่องนี้จะมี 4 ลูกยางนะครับ ก่อนที่เราจะทำการสีข้าวนะครับ ขั้นตอนแรกก็นำข้าวมาทำการแยกนะครับ พวกวัสดุแล้วก็ เศษดินเศษหินออกก่อนนะครับ เพื่อเราจะ นำไปทำการสีข้าวจะได้ข้าวที่สะอาดนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการคัดแยกข้าวด้วยเครื่องแยกข้าวนะครับ CLP 801 ตอนแรกเราจะทำการสีข้าวกล้องกันก่อนนะครับ ก็ ใส่ข้าวเข้าไปที่ด้านบนของเครื่องสีข้าวนะครับ แล้วก็เปิดลิ้นให้ข้าวลงมานะครับ เครื่องรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 4 ลูกยางนะครับ ที่ใช้กระเทาะเปลือกข้าวนะครับ ก็จะเริ่มทำการสีข้าวเลยนะครับ ข้าวก็จะเริ่มไหลมาจาก ด้านบนนะครับ แล้วก็จะผ่านช่องเป็นลิ้นเปิดปิดข้าวตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำการ อันนี้ก็จะทำการกระเทาะเปลือกข้าวนะครับ ด้วยลูกยางสีลูกนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น ข้าว โดยไม่ต้องสีซ้ำนะครับ ก็จะได้ข้าวกล้อง ไม่มีแกบปนมาเลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้ เขาจะออกด้านนี้ ข้าวกล้องที่ได้ก็มีลักษณะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ขัดขาวครับผม อันนี้เป็นข้าวไรเบอรี่ ที่ไม่ได้ขัดขาวนะครับ นั่น ต่อไปเราจะทำการสีข้าวขาวนะครับ แต่ใช้ข้าวไรเบอรี่สีนะครับ มันก็จะออกมาค้ำๆนิดนึงนะครับ ก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ ส่วนข้าวที่ออกมาก็จะมาผ่านขั้นตอนการขัดขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก ข้าวกล้องนะครับ ก็จะสลับประตูให้มาทางด้าน ขวามือนะครับ ข้างล่างมันจะสลับได้นะครับ ว่าเราจะสีข้าวกล้องหรือว่าข้าวขาวนะครับ ก็จะมาผ่านตัวนี้นะครับ เป็น ชุดขัดขาวนะครับ ก็จะได้ข้าวลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นข้าวกล้องก็เลยสีเป็นแบบนี้ครับ ก็จะออกมาด้านนี้ สีข้าวกล้องก็จะได้รำละเอียดนะครับ แล้วก็เข้าปลายด้วยนะครับ ได้2อย่างเลย อันนี้เป็นข้าวที่สีเสร็จแล้วนะครับ เพราะมันเป็นข้าวกล้องก็เลยสีแบบคล้ำๆนิดหนึ่งครับเนี่ย ข้าวที่ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ขัดแล้วนะครับอันนี้ ส่วนรำก็จะเป็นสีนี้นะครับเพราะว่าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เรานำมาขัดขาว ตรงนี้ก็จะเป็น ข้าวปลายนะครับได้ข้าวปลายมาด้วยนะครับผม คลิปการสีข้าว ขาวและข้าวกล้องก็ จบลงแล้วนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมยังไม่ได้กดติดตามช่องให้ก็ ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราก่อนเพื่อนเลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ